สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทย by ครูอ้อย เรามาเรียนรู้กันเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะเราไปดูกันเลย เครื่องหมายวรรคตอนเป็นยังไงบ้างเอ่ย เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เป็นเครื่องหมาย
快乐池塘太重了，梦想就变成海洋。
เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้ในการประกอบ ตัวอักษรตัวเลขคำวลีประโยคหรือข้อความเพื่อสื่อความหมายกับผู้อ่านผู้เขียนว่าต้องการให้ผู้อ่านนั้นอ่านข้อความนั้นอย่างไรนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเลยว่าเครื่องหมายวรรคตอนมีอะไรบ้าง เครื่องหมายวรรคตอน มีเครื่องหมายยติภังค์ หรือเครื่องหมายหรือขีดนั่นเองนะคะ เครื่องหมายมหัพภาคหรือจุด จุลภาค บุพสัญญา อัญประกาศนคลิขิต ปรัชนี แล้วก็สุดท้ายก็อัศเจรีนะคะ เราไปดูกันเลยว่าเครื่องหมายมหัพภาค ใช้ยังไง มหัพภาคนะคะก็คือใช้วางไว้หลังตัวอักษรนะคะ เช่น คำว่า รอรอจุดคำเต็มก็คือ โรงเรียนนะคะกจุดคจุดคำเต็มก็คือตุลาคมนะคะ ทีนี้เราจะไปวางไว้ที่ไหนอีกวางไว้หลังตัวเลขหรือตัวอักษรเพื่อบอกลำดับนะคะ เช่นกจุดขจุดคจุดนะคะ และใช้ ขั้นชั่วโมงกับนาทีเพื่อบอกเวลานะคะ เช่น 09.20 นาฬิกานะคะ 9 นาฬิกา 25 นาทีนะคะ แล้วใช้เป็นจุดทศนิยมเพื่อ เป็นหน่วย เงินตรานะคะ เช่น 11.75 อ่านว่า 11 บาท 75 สตางค์นะคะ หรือ ใช้วางไว้หลังประโยคเพื่อแสดงว่าจบประโยคหรือ ข้อความนะคะ เช่นคุณพ่อทำงานเสร็จแล้ว พรุ่งนี้พบกันที่สถานีรถไฟ นะคะ ทีนี้เครื่องหมายที่สองก็คือเครื่องหมายจุลภาคนะคะเราจะไปวางไว้ตรงไหนบ้าง เครื่องหมายจุลภาค เครื่องหมายจุลภาคใช้เขียนข้างระหว่างคำหรือกลุ่มคำเช่นข้าวสาร ขั้นคำนั่นเองนะคะน้ำตาลน้ำมันพืชแล้วก็ใช้จุลภาคขั้นนะคะใช้ในการเขียนบรรณานุกรมหรือดัชนีใช้ในการเขียน นามานุกรมเช่นประชาธิปไตยแล้วก็ใช้จุลภาคขั้นนะคะแล้วก็ระบอบ ใช้เขียนขั้นจำนวนเลขตั้งแต่3หลักขึ้นไปนะคะเช่น 2455 เราก็ใช้
里面有只小青蛙，耶，它跳起舞来就像被王子附体了。
ขั้น ตัวเลขนะคะ ต่อไปเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ
雾雾的眼睛，没有哪只青蛙能比美。总有一天，
เครื่องหมาย บุพสัญญาเราใช้ตอนไหน
公主唤醒了。
เราไปดูกันเลย เครื่องหมายบุพสัญญานะคะเราจะใช้แทนคำหรือข้อความที่เหมือนกับ บรรทัดบนนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องเขียนคำหรือข้อความนั้นซ้ำอีกนะคะแต่เวลาอ่านนั้นให้อ่าน ออกเสียงเหมือนคำที่อยู่ข้อความ ที่บรรทัดบนนะคะเช่นไข่เป็ดฟองละ6บาท บรรทัดที่2เราก็ใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแทนคำว่าฟองนะคะแต่เวลาเราอ่านแล้วก็ใช้อ่านว่าฟองละ3บาท เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ เราใช้เมื่อคร่อมข้อความที่ เราใช้เมื่อคร่อมข้อความที่เป็นคำพูดหรือข้อความที่ต้องการเน้นนะคะเช่นครูมักจะพูดว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเห็นไหมคะข้อความที่ คุณครู ใช้คร่อมอยู่ก็แสดงว่าเป็นคำพูดนะคะ ต่อมาก็เครื่องหมายนักขาลิขิตหรือ วงเล็บนะคะ
快乐的一只小青蛙。
เราใช้เมื่อไหร่ใช้ วงเล็บ เราใช้ คร่อมข้อความที่ต้องการอธิบายคำที่อยู่ข้างหน้านะคะเช่นกรี หรือ วงเล็บช้างนะคะอ่านว่ากะ
快乐池塘太重了，梦想就变成海洋。
รี ทีนี้ปรัชเจนี
唱的响亮。
อ๋อไม่ใช่ปรัชนีค่ะ ต่อมาเครื่องหมายปรัชนี เราไปดูนะคะว่าเครื่องหมายปรัชนีเราใช้ตรงไหน หรือ เครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะเราใช้วางไว้ข้างหลังประโยคคำถามนะคะเช่นคุณมาโรงเรียนกับใครเราก็ใช้เครื่องหมายปรัชนีไว้ด้านหลังนะคะเพื่อให้รู้ว่าเป็นคำถาม
小青蛙。
ต่อไปเป็นเครื่องหมายอัศเจรี เครื่องหมายอัศเจรี
快乐的池塘里面有只小青蛙，耶，它跳起舞来就像被王子附体了。雾雾的眼睛，没有哪只青蛙能比美。
ใช้ตอนไหนเอ่ย ใช้วางไว้ข้างหลังประโยคคำ ไม่ใช่ ใช้วางไว้หลังคำอุทานหรือคำที่เลียนเสียงธรรมชาตินะคะ
总有一天，它会被公主唤醒啊！
เช่นชโยสอบเสร็จแล้ว และต่อมาก็เครื่องหมายยติภังค์นะคะ เครื่องหมายยติภังค์ใช้ขีดระหว่างคำที่ต้องการเขียนแยกพยางค์ให้ห่างกันนะคะเพื่อแสดงคำอ่านเช่น รัฐสภานะคะอ่านว่ารัฐสภา ทีนี้เราไปดูกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะเราจะทำอะไรบ้าง กิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะครูจะมีเครื่องหมายแต่ละเครื่องหมายไว้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะให้นักเรียนนำเครื่องหมายที่ครูกำหนดให้นะคะ แทนคำที่ขีดเส้นใต้ ของประโยคแต่ละข้อนะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะว่าแต่ละข้อนักเรียนควรจะใส่เครื่องหมายอะไรนะคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ หรือ ลืมนะคะนักเรียนก็ ย้อนกลับไปดูนะคะว่าเครื่องหมายแต่ละเครื่องหมายมันทำหน้าที่อะไรนะคะกลับไปทบทวนดูนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งงานคุณครูตามกำหนดด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้นะคะที่สำคัญนักเรียนอย่าไปลืมนะคะไปทบทวนดูดีว่าเครื่องหมายมี ที่ครูสอนมาวันนี้มีกี่ชนิด แล้วแต่ละชนิดเขาทำหน้าที่อะไรนะคะอยู่ตรงไหน แล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ